พี่โฟนเอาหน้าลงอีกแล้ว โอ้ย ดำน้ำลงไปแล้ว โอ้ อะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน แล้วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอันนี้ชื่อดีค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องเพลินนะโอ้นี่เราอยู่บ้านน้องเพลินนะครับ น้องเพลินชวนมาเล่นน้ำที่บ้านนะ นี่ดูกระโดดเฮ้ยไม่ได้โอ้ นี่น้องเพลินมันไปเลยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นี่วันนี้เราอยู่ที่บ้านน้องเพลินนะครับ ตอนนี้กำลังเล่นที่สระว่ายน้ำมีสไลเดอร์ด้วยนะ นี่ สระอันใหญ่เลยนะเนี่ย เล่นมันเลย อุ้ย โอ้โหกิ้งเลยมันใหญ่เลย นี่ครับ น้องเพลินทำอะไรอยู่น้องเพลินทำอะไรอยู่ ตอนนี้น้องเพลินกำลังว่ายน้ำใช่ไหมลูก น้องเพลินกำลังว่ายน้ำอยู่นะ ระวังน้องลูกค่อยๆเล่น
ฮิปโปดามี
ฮิปโปตายแล้วตอนนี้ ฮิปโปตายแล้ว
ก็เก็บว่ามีเสียงทีเดียวโดนออกหมด
ฮิปโปมันตายไปแล้ว นี่
เอาเหมือนตัวเมื่อกี้นี้ เป็นผู้ดักแข่งรถ
น้องเพลินจะสไลด์ลงมาแล้ว นี่
คอยดูนะ เอาแบบ
พี่โฟนเอาหน้าลงอีกแล้ว โอ้โห ดำน้ำลงไปแล้ว นี่ ไปดูน้องเพลินลงมั่งให้น้องเพลินลงมามั่ง น้องเพลินลงมาแล้วลูก อันนี้เราอยู่กับพี่เลี้ยงด้วยนะพี่เลี้ยงชื่ออะไรเอ่ย พี่สวยนะพี่สวยนี่น่ารักมากใจดีสุดๆนะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้เป่า ยังไม่ได้เป่าลมถ้าเป่าลมอ่ะมันก็จะ มีอากาศอยู่ข้างใน เล่นเบาๆเล่นเบาๆ เฮ้ยโดนจระเข้กินแล้วเมื่อกี้ โอ้ยกัดจระเข้ด้วย โดนจระเข้กินเลย โอ้น้องเพลินลงมาแล้ว ใส่ห่วงใส่ห่วงโหนอนสบายเลย นอนสบายไปเลยอะ นอนชายหาดเลยอย่างนี้ อ่ะแบ่งให้น้องเพร์ลนอนด้วยให้น้องเพร์ลนอนด้วย โฟนระวังดีๆลูกดีๆเดี๋ยวโดนน้อง อุ้ยลิงมาลิงว่ายน้ำลิงว่ายน้ำ นี่น้องเพร์ลนอนด้วยอ่ะนอนตามด้วยน้องเพร์ล หนาวแล้วใช่ไหม เริ่มหนาว นี่ตอนนี้พี่มาต่อน้ำพุให้ด้วยนะนี่แจ๋วไปเลยอ่ะโหสระว่ายน้ำนี่มีน้ำพุด้วย โหมีน้ำพุด้วยโอ้โห โอ้ยเริ่มสูงแล้ว เดี๋ยวเปียกบ้านไม่เอาลูก โฟนเล่นอุ้ยมันสูงมากเลยอ่ะอุ้ยยิ่งสูงขึ้นอีกอุ้ยสูงเกินไปนะเนี่ย อุ้ยสูงเกิน มันสูงเกินไป อุ้ยสูงเกินไปเฮ้ยสูงเกินไปแล้วนี่จะถึงกับผนังแล้วเนี่ยสูงเกินไป อุ้ยสูงมากเลยอ่ะ อุ้ยสูงเกินไปหรือเปล่า สูงเกินเบาหน่อย โอ้ย โอ้โหสูงเกิน อุ้ยสูงมากเลย เฮ้ยสูงมากเลย ไม่ใช่แล้วแบบนี้สูงเกิน สูงมากเลยอ่ะ โอ้ เบาแล้ว โอ้ยสูงมากเลย เราปิดตรงนั้นก็ได้ที่หมุนนั่นแหละ หมุนหน่อยหมุนก็เบาแล้วเบาแล้ว โอเคแค่นี้พอ โอ้เมื่อกี้สูงไปถึงผนังเลยอ่ะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวน้องโฟนกับน้องเพลินก็จะเลิกเล่นแล้วนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายน้องเพลินบ๊ายบายด้วยลูกน้องเพลินบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไร นี่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวกำลังจะเลิกเล่นแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Phone Story ด้วยนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอีกทีนึงบ๊ายบาย อ่ะไปจริงๆแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย